ครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ สุพรรณบุรี1เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับนี่นะครับที่ผมลอกกาบไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับจะเห็นว่า เขาจะเปลี่ยนเริ่มจะเปลี่ยนจากสีม่วงนะครับที่ผมลอกกาบไว้จะเริ่มจะกลายเป็นเหลืองๆแล้วนะครับ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆสุพรรณบุรี50นะครับพอเราลอกกาบใหม่ๆมันก็จะ เป็น สีม่วงๆนะครับแต่พอผ่านไปสัก เดือนหรือเดือนกว่าๆนี่ พอได้โดนแดดบ้างเขาก็เริ่มจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ สำหรับกอนี้ก็น่าจะ7เดือนเกือบ8เดือนแล้วนะครับนี่ผมเหลือไว้สำหรับเพื่อที่จะทดสอบคั้นน้ำนะครับคั้นน้ำ ว่า ถ้าเราลอกกาบไว้ ให้มันโดนแดดก่อนที่เราจะตัดสัก2เดือนเหมือนสุพรรณบุรี50ที่ผมทำนี่ เขาจะมีความหอมที่เยอะ หอมมากเหมือนสุพรรณบุรี50หรือเปล่านะครับเป็นการทดลองนะครับว่า เพราะว่าคราวที่แล้วที่ผมตัดไปมันเป็นอ้อยที่ว่าอยู่ใน ป่ารกๆนะครับถึงมันจะได้อายุความหวานจะได้แล้วแต่ว่า รู้สึกว่าความหอมเขาจะเป็นรองสุพรรณบุรี50อยู่ หรือว่าผมไม่ได้ลอกกาบ ไว้ ก่อนที่จะตัดเหมือนสุพรรณบุรี50ก็ไม่รู้นะครับก็เลยวันนี้ ผมก็เลยทดสอบวิธีนี้ดู ก็เลย แก้ด้วยการลองลอกกาบไว้ดูนะครับจะเห็นว่ามันก็เริ่มมีสีเหลืองๆแล้วนะครับนี่นะครับ สีเหลืองๆที่บริเวณลำนี่นะครับถ้าปล่อยไว้อีกสักเดือนนี่ผมว่า น่าจะเหลืองเหมือนสุพรรณบุรี50นะครับ ดูที่ว่า ความหอมเขาจะ สุดยอดเหมือนสุพรรณบุรี50หรือเปล่านะครับ แต่ดูจากลักษณะลำแล้วก็ คล้ายๆสุพรรณบุรี50นะครับถ้าเราลอกกาบไว้ก่อนที่จะตัดสัก2เดือนอย่างนี้ ถ้าให้เขาโดนแดดโดยเฉพาะถ้าโดนแดดหน้าแล้งนะครับมันจะเหลืองสวยมากเลยนะครับแต่ว่า สุพรรณบุรี1นี่ ยังไม่ได้ทดลองเพิ่งจะทดสอบลอกกาบนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยว อีกสักเดือนหน้า ให้มันเหลืองกว่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าข้างบนนี่มันเพิ่งลอกนะครับ ผมเพิ่งจะมาตัดไป คั้นน้ำนะครับทดสอบว่า ความหอมนะครับส่วนเรื่องความหวานเรื่องสีนี่ สุพรรณบุรี50เอ้ยสุพรรณบุรี1นี่ ดีมากแล้วนะครับถือว่าสุดยอดแล้ว นี่ครับ ก็โอเคนะครับถ้าเราดูแลเหมือนสุพรรณบุรี50ที่เราปลูกผมว่าสุพรรณบุรี1ก็น่าจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ น่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับในการปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ นะครับแล้วเขาเป็นอ้อยเคี้ยวได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับคลิปนี้เดี๋ยวเราอีกสักเดือนหนึ่งเราจะมาตัดไปทดสอบกันนะครับ